การพัฒนาควายให้ตัวใหญ่เนื้อเยอะๆเพื่ออนาคตจะตอบโจทย์คนเลี้ยงควาย การพัฒนาควายมีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะใช้ควายยักษ์แถบอุทัยธานีไปผสมกับแม่ควายจากอีสาน หรือใช้พ่อพันธุ์ที่ให้เนื้อเยอะๆผสมกับแม่ควายอ่างๆที่ส่งลูกดี
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นควายอิตาลีค่ะ ชื่อว่าบูดูค่ะ
The Spotlight เราเลือกใช้ควายนมที่ถูกคัดออกจากฟาร์มนมขนาดใหญ่ของไทย เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งปีแล้วค่ะ ที่เราได้แม่พันธุ์อิตาลีมาในราคา หนึ่งแสน บาท
จุดเด่นของบูดูควายอิตาลีเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นได้ชัดๆชัดเจนจากภาพเนี่ยก็มองเห็นได้ชัดนะคะ อกมะพร้าวใหญ่มาก ลำตัวยาว ซองที่ฟาร์มเราทำไว้ยาวประมาณสองเมตร ถ้าบูดูเข้าไปยืนเข้าซองเนี่ยนะคะ ความยาวนี่คือเต็มซองเลย แล้วก็นมเห็นนมไหมคะ นมข้างหลัง พลังน้ำนมสุดยอด เพราะมันคือควายนมค่ะ
นี่เองคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาในแบบของ The Spotlight
บูดูนี่เป็นควายแม่น้ำค่ะ แล้วก็เป็นควายนมนะคะ เป็นที่นิยมมากในแถบยุโรปนะคะ นมของควายอิตาลีเนี่ยเขานำมาผลิตเป็นมอสซาเรลล่าชีสอย่างที่ทุกคนใช้รับประทานกัน อาจจะไม่รู้ที่มาว่ามันผลิตมาจากน้ำนมควาย ตัวนี้นี่นะคะเชงได้มาจากฟาร์มนมค่ะ ซึ่ง ซี พี เนี่ยนำเข้าควายอิตาลีมาเพื่อมาทำอุตสาหกรรมนม แล้วก็พัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ชีสเนี่ยแหละนะคะ เชงก็ไปได้มาจากฟาร์มนม ซี พี ค่ะ ตัวนี้เจ้าบูดูเนี่ยนะคะ ตอนออกมาทีแรกจากฟาร์มนมเนี่ยมีน้ำหนักเกือบเกือบแปดร้อยกิโลกรัมเลยค่ะ
เราหวังได้ควายเนื้อเยอะ น้ำนมดี ผลิตลูกออกมาสูงใหญ่ยาว จากการผสมข้ามสาย ระหว่างควายปรักไทยกับควายนม มีหลายคนเคยทำแบบนี้มาแล้วค่ะ หลายฟาร์มได้เห็นเป็นประจักษ์ว่าควายสองสายมาไขว้กัน ทำให้ได้ลูกที่มีตัวโตเร็วกว่าควายปรักไทย แต่สีสันอาจจะค่อนไปทางดำ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะเพราะตลาดเนื้อรับซื้อทั้งหมดไม่สนสีของควายสักนิด เขาดูที่เนื้อหนังลำตัวเป็นหลัก
ควายอิตาลีเนี่ยนะคะมันมีโครงสร้างที่ใหญ่เราก็หมายมั่นปั้นมือว่าเมื่อเรานำมาผสมกับควายยักษ์แถบอุทัยธานีแล้วเนี่ยจะได้ ควาย ที่มีลักษณะสูงใหญ่นี่คือจุดประสงค์หลักๆที่เรานำเข้าควายสายพันธุ์อิตาลีมาไว้ในฟาร์มเราค่ะ
บูดูคือสายพันธุ์อิตาลีที่เราผสมพ่อพันธุ์นิลมังกรเอาไว้โดยทางทีมงานฟาร์มบ้านสวนอุทัยธานีเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ให้
อืมแต่เท่าที่ดูก็คือรังไข่ยังมีการทำงานอยู่
ล่าสุดมีสนามประกวดควายยักษ์ที่ไม่เจาะจงว่าเป็นสีไหนขอให้ควายคุณใหญ่ยักษ์เท่านั้น โอกาสของลูกผสมยิ่งเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ วันนี้บูดูตั้งท้องได้สิบเดือนแล้ว ที่เหลือคือมาลุ้นลูกนิลมังกรที่เกิดจากแม่บูดูไปพร้อมๆกันค่ะ
ฝากให้เพื่อนๆติดตามอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะน้องบูดูแม่บูดูของเราตัวนี้ค่ะว่าอนาคตเนี่ย จะส่งลูกออกมาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ